นี่ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นการเตือนภัยนะครับคนที่มีบัญชีธนาคารแล้วก็ผูกบัญชีธนาคารกับสิ่งต่างๆนะครับล่าสุดในธนาคารกรุงไทยมีการออกมาเตือนเป็นมุกใหม่ของมิจฉาชีพครับบอกจะมีการส่งลิงก์ปลอมมาให้เปลี่ยนรหัสผ่านใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ห้ามหลงเชื่อโดยเด็ดขาดครับ นี่เป็นกลลวงของมิจฉาชีพนะครับจากกรณีประชาชนเนี่ยได้รับข้อความ SMS แอบอ้างชื่อธนาคารกรุงไทยครับหลอกลวงว่าตรวจสอบเพราะว่าบัญชีของท่านเนี่ยกำลังเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักกรุณาคลิกเพื่อทำการแก้ไขรหัสผ่านทันทีครับแล้วก็ลบอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักด้วย ล่าสุดครับทางธนาคารกรุงไทยเขาออกมาเตือนนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพที่จะส่ง SMS อ้างถึงธนาคารกรุงไทยนะครับบอกว่าตรวจสอบพบบัญชีของท่านเข้าสู่ระบบด้วยอุปกรณ์ที่ไม่รู้จักและหลอกให้คลิกลิงก์ปลอมเพื่อแก้ไขรหัสผ่านกรุณาอย่าหลงเชื่อนี่ โอ้โหคุณผู้ชมมีการส่งลิงก์ปลอมขนาดนี้นะครับบอกนะครับโปรดระวังมิจฉาชีพส่ง SMS หลอกลวงลิงก์ปลอมก็คือจะมีการส่งเข้ามาในข้อความเนี่ยคุณผู้ชมครับในโทรศัพท์มือถือเนี่ยบอกว่าให้ตรวจสอบบัญชีแล้วก็มีการแปะลิงก์มาถ้าคลิกไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับอย่าไปหลงเชื่อ เงินอาจจะหมดบัญชีนะทุกวันนี้นะคุณผู้ชมนะเพราะว่าเห็นล่าสุดเนี่ยก็มีกรณีแอปสีส้มที่ผูกกันเนี่ยแล้วก็เงินหายไปจากบัญชีก็มีทางธนาคารไม่สามารถตอบได้ด้วยบอกว่ามีการไปชำระสินค้า แอปส้มเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องว่าอะไรยังไงเหมือนกันก็เดี๋ยวนี่ครับเป็นการเตือนภัยจากธนาคารกรุงไทยนะครับส่งลิงก์ไปเนี่ย เดี๋ยวโครงการอะไรนี้ยืนยันไม่มีนะคนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันไม่มีนะคุณผู้ชม มิจฉาชีพนะถ้าส่งมาเพราะโครงการเขาจบไปหมดแล้วก็ฝากแชร์นะครับแล้วก็เตือนกันไปด้วยครับ
บรรดาทาสหมาทาสแมวคนรักสัตว์ต้องห้ามพลาดงานนี้อย่างเด็ดขาดนะครับเราจะไประเบิดความมันกันครับในวันที่ 22 ถึงวันที่ 25 ธันวาคมนี้ครับไปพบกับบรรดาเซเลบเพชรไอดอลนะครับจากทั่วฟ้าเมืองไทยเลยนำโดยน้องจุ๊มเหม่งครับจากบ้าน Japan and Friend นะครับน้องโอลาฟน้องบะจ่างน้องเปียกจากบ้านจักรปอยฮัสกี้เฮาส์น้องวาแวร์เป็ดมีผมอีกทั้งมีโชว์พิเศษนะครับจากพี่ตรีชัยนรงค์นักร้องลูกทุ่งคนดังเนี่ยนะครับจะมาร้องเพลงในงานของเราด้วยครับงานนี้บอกได้คำเดียวนะครับว่าห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับภายใต้ชื่องาน Pet in Wonderland 2022 นะครับไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะครับเวสเกตฮอลล์ชั้น 4 ตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 25 ธันวาคมที่จะถึงนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะครับจนถึง 21 นาฬิกาหรือว่า 3 ทุ่มความสนุกมากมายรอทุกคนอยู่ครับ